ทำไมคนฉลาดไม่ตอบโต้ทันทีบน Social คุณเคยเห็นไหมนะฮะ มีคนโพสต์อะไรแสบๆบน Social แล้วมีคนรีบตอบโต้ทันที แต่คนฉลาดเนี่ยเขาไม่เล่นแบบนั้นครับ เพราะเขารู้ว่าอะไรที่สำคัญกว่าการแค่เอาชนะกันในคอมเมนต์ คนฉลาดไม่ตอบทันที เพราะเขารู้ว่าอารมณ์บวกความเร่งรีบเท่ากับความผิดพลาดที่ถาวร เขาอ่านแล้วคิด เขาคิดแล้วเงียบ และบางครั้งเขาแค่ไม่ตอบเลย เพราะรู้ว่าไม่ใช่ทุกเวทีที่ควรเสียเวลา เขารู้ว่าการตอบกลับตอนที่ยังเดือดไม่ได้ช่วยให้ใครเข้าใจอะไรเพิ่ม มันแค่ยกระดับความขัดแย้ง และทำให้เขาตกอยู่ในเกมที่คนอื่นวางไว้ ในยุคที่ใครๆก็อยากมีเสียง คนฉลาดกลับเลือกใช้ความเงียบให้เป็นพลัง ไม่ใช่เพราะเขาแพ้ แต่เพราะเขาไม่เล่นเกมที่เสียเวลา